สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ เลซิ่งบอย อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
พบกับรายการตามไปดูกับเวิล์ดวายค่ะ
Stars are in a summer night. She's wishing that they'd fall down.
สวัสดีค่ะ
What, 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 what?
พบกับรายการตามไปดูกับเวิล์ดวายค่ะผู้ชมคะวันนี้อ้อยจะพาน้องนิด
ค่ะ ได้แล้ว
นี่เลย มาทานอาหารยามเย็นแล้วก็คุณผู้ชมมาทานอาหารยามเย็นเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าหมู่บ้านลภาวันหนึ่งต่อกับขุนสมิงค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็ยังมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายให้เราเลือกทานไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ น่ากินมากเลยพี่อ้อย
ใช่ไหมเดินผ่านมาแล้วนิดหิวแล้วใช่ไหม
เดินผ่านเมื่อกี้น้ำลายไหล
มีของหวานของคาวผลไม้ทุกอย่างที่เราสามารถจะเลือกสรรได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็สำคัญเลยเป็นเหมือนตลาดโต้รุ่งอันนี้ที่ที่บ้านก็จะมีตลาดโต้รุ่งใช่ไหม ใช่ไหมตามจังหวัดต่างๆก็จะมีตลาดโต้รุ่งแต่ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นเขาจะไปเปิดคือถ้าเป็นโต้รุ่งเขาจะเปิดถึงเช้าใช่ป่ะแต่ตอนนี้ก็จะเปิดแค่ประมาณสักห้าโมงเย็นถึงสักสี่ทุ่มก็ปิดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ สี่ทุ่มเลยเหรอ
ใช่ประมาณสามสี่ทุ่มนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอาหารจะเป็นแหล่งรับประทานอาหารที่แหล่งหนึ่งในบางบัวทองที่เราหารับประทานอาหารได้ง่ายๆ
ค่ะ
ทีนี้มีร้านหนึ่ง ที่วันนี้พี่อ้อยจะพาน้องนิดแล้วก็คุณผู้ชมไปทานเป็นอาหารเส้นเหมือนกัน ให้ทายว่ามันคืออะไร
บะหมี่หรือเปล่าพี่อ้อย
เกือบถูกแต่มันคือก๋วยเตี๋ยว
เอาเหรอ
มันคือก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะคุณผู้ชมน้ำซุปอร่อยลูกชิ้นปลานุ่มกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีพิเศษคือมีเขามีลูกชิ้นแคะด้วยลูกชิ้นแคะน้องนิดรู้จักเป้า
ก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้จักค่ะ
ลูกชิ้นแคะก็จะเป็นเหมือนกับเต้าหู้อยู่ข้างล่างแล้วก็มีหมู
นี่นึกว่ามันจะเป็นแค่แค่
ชิ้นเล็กๆไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปน้องนิดไปดูนะคะ
<laughs> ขนาด
ว่าลูกชิ้นแคะเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมตามว่ากันน้องนิดไปดูว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่าเนี่ยเขาเปิดมานานแค่ไหนแล้วแล้วก็มีความอร่อยแค่ไหนนะคะแล้วพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยอัธยาศัยดีแค่ไหน
พี่อ้อยการันตีได้ใช่ไหมคะ
พี่อ้อย confirm ค่ะร้านนี้เพราะพี่อ้อยก็ทานบ่อยพอสมควรอยู่ไปค่ะคุณผู้ชมไปกับอ้อยกับน้องนิดกันค่ะ
ไปค่ะ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
ได้ถึงหรือยังคะ
เกือบแล้ว
หิวแล้วเดินมานานแล้ว
พี่รู้ว่านิดรู้สึกหงุดหงิดแล้วเพราะว่าเดินมาไกลแล้วที่เดินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นร้านอาหารซึ่งเราสามารถหารับประทานได้ใน
ใช่
ย่านนี้นะคะเหมือนกับเป็นตลาดโต้รุ่งอย่างที่บอกไปน้องนิดอีกนิดเดียวนิดอดใจอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ
น้ำลายไหลมาตลอดทางเลยค่ะ
ตอนกลางคืนอย่างนี้อย่าเพิ่งรีบหิวนะคะ <laughs> ไปค่ะไปกันต่อน้องนิดไป
<laughs>
Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just
หยุด หยุดค่ะน้องนิดและคุณผู้ชม
just.
เจแนวนี่เลยค่ะคุณผู้ชมและน้องนิด
ค่ะ
ร้านแสงเทียนลูกชิ้นปลาโบราณค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้นะคะ นอกจากคุณภาพที่เขาคัดสรรเรื่องของลูกชิ้นน้ำซุปก็อร่อยกลมกล่อมแล้วยังจะมีเส้นที่เหนียวนุ่ม แล้วก็มีหลายประเภทให้เราเลือกสรรด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่เจ้าของร้านเนี่ยเปิดกิจการมากี่ปียาวนานแค่ไหนแล้วพอจะการันตีความอร่อยได้ไหมว่า อร่อย ยอดในบางบัวทองเราเหมือนกันไปค่ะคุณผู้ชมไปนะคะ
So damn frosty, the people like.
Damn, that's a cold ass honky.
Rolling in hella deep, headed to the mezzanine.
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมน้องนิดนี่คือพี่ดำสุวิชาญอิ่มสุวรรณฤทัยแล้วก็พี่เจี๊ยบนะคะคุณหันษากวดนอกสวัสดี
Fucking and bummy and grungy fucking man, I am stunting and flossing and saving my money.
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเจ้าของร้านนะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะชวนพี่ดำกับพี่เจี๊ยบไปนั่งคุยกับเราว่า เปิดร้านมากี่ปีแล้วพอจะการันตีความอร่อยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมเราจะรอสักครู่แล้วตามไปดูกันค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาแนะนำตัวใหม่นะคะคุณผู้ชมจะได้จะได้อยากพี่เขาเรียนรอรู้จัก
ค่ะค่ะอ่าพี่เจี๊ยบนะจ๊ะร้านอ่าขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟลูกชิ้นแคะลูกชิ้นปลาอยู่ข้างแบงก์กสิกรนะ
ค่ะพี่
สวัสดีครับผมชื่อดำนะครับ ขายเย็นตาโฟหน้าวัดทองเนี่ยแสงเทียนลูกชิ้นปลานะครับ
ค่ะ
นานแล้วครับ
ทีนี้อยากจะรบกวนสอบถามพี่ดำเลยว่าเริ่มต้นกิจการนี้มาได้ยังไงคะ
ก็เมื่อปีสี่ศูนย์ก่อนเกิดไก่
ค่ะ
เราก็อยู่บางกอกน่ะ
ค่ะ
น้องก็น้องชายก็เลยชวนมาขายเราก็เลยมาขายกับน้องชายก็เริ่มต้นมาขายที่นี่เมื่อปีสี่ศูนย์เนี่ยก็ขายที่แรกก็ขายดีเลยอะ
พี่ ค่ะ ขายดีแล้วก็ขายดีเลย เมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นป่าหญ้านะพี่นะตั้งแต่ปีสี่สิบ
โอ้ใช่
เนี่ยคือหมู่บ้านที่เราจะขับไปปุ๊บแล้วเจอตั้งแต่ปี สี่สิบ ก็คือชลดาแล้ว
ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีจำได้ว่ายังไม่มีอนุสาวรีย์และร่มโพใช่ไหมพี่
มีมีมี
มีแล้ว
มีแล้วมีมานานแล้วแต่ว่าร้านค้ายังไม่เยอะมาก
แต่ถนนมันยังเป็นเลนเดียว
ยังเป็นป่าหญ้าอยู่
เออคือแม่ค้าก็ยังไม่ได้เยอะมากเออก็จะมีปกติแยกมาแล้วก็จะมาลำ
เออ
ค่ะ
ร้านก็ยังไม่เยอะมากก็จะมีเราก็จะอยู่ใกล้ๆกันปกติกับปอกเด้ง
อ๋อค่ะพี่
อ่าร้านปอกเด้งก็คือส่วนให้เรามาขาย
ค่ะ จะได้เป็นเพื่อนกันไม่เหงาว่างั้นเถอะ
เออไม่เหงาใช่
เพราะบรรยากาศมันมืดค่ะสมัยก่อนเลย
เออ ใช่ค่ะ
พี่เจี๊ยบกับพี่ดำค่ะแล้วจุดเด่นของร้านที่ให้ลูกค้ากินประจำ
ของพี่มีคุณภาพอะใช่ไหมแล้วก็พี่ก็มีให้เลือกหลากหลายลูกชิ้นพี่ก็คือเยอะอย่างน้ำซุปพี่อ่ะพี่ก็ใช้แบบกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมก็คือนะแล้วก็เส้นอะไรของพี่ก็มีหลากหลายให้เลือกเยอะลูกชิ้นพี่ก็มีเยอะใช่ไหมก็เลยแบบว่าแล้วพี่ก็มีแบบว่ามีเย็นตาโฟต้มยำมีอะไรแบบว่าให้มันแปลกใหม่กับลูกค้าลูกค้าก็เลยมีหลากหลายให้เลือกไงก็เลย
ค่ะ ก็คือมีเมนูให้เลือกเยอะ
อ่ามีเมนูให้เลือกเยอะ
มีตัว
เส้นให้เลือกเยอะ
ใช่ส่วนประกอบก็เยอะก็คือเป็นลูกชิ้นแคะก็ได้ก๋วยเตี๋ยวปลาก็ได้
อ่า อ่า ใช่ อ่าปลาก็ได้แล้วแล้วลูกชิ้นพี่แบบมันก็เกรดดีหมดอะเกรดดีกันอ่ะใช่ไหม
สั่งตรงจากเยาวราชลูกค้าจะได้ไม่เบื่อมีหลากหลาย
จ้ะ
ของพี่แบบมีคุณภาพอ่ะพี่ก็เลือกอย่างดีอ่ะอย่างถั่วนี่พี่ก็ต้องมาไอ้นี่เอง
ตัวเอง
คั่วเองกระเทียมเจียวพี่ก็เจียวเองแล้วก็
ค่ะ
เกี๊ยวพี่ก็ทอดเองเกี๊ยวพี่ก็อร่อยลูกค้าก็จะติดใจเกี๊ยวพี่แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
น้ำพริกเผาพี่ก็ทำเองเงี้ยอย่างมะนาวเงี้ยพี่ก็ต้องใช้สดใช่ไหมแต่คือสดของพี่คือไม่ใช่ว่าพี่จะมาบีบทีละทีละซี่อย่างนั้นไม่ได้พี่มาบีบไว้เลยแล้วก็ใส่ตู้เย็นใช่ไหมเพราะพี่จะมาบีบทีละซี่มันก็คงไม่ได้เพราะพี่ขายดี
อืม ก็คือบีบเก็บไว้ใช่ไหมพี่ จ้ะ พี่ขายดี
<laughs> ใช่ไหม
พี่โจ้การันตีนะคะว่าขายดีค่ะ
อ่าเพราะพี่ ขายดีเวลาพี่ยุ่งยุ่งเงี้ยพี่จะมานั่งบีบทีละซี่มันก็จะไม่ทันหรอกใช่ไหมล่ะเออพี่ขายดีซอสเย็นตาโฟพี่ก็ทำเอง
ค่ะพี่ ค่ะ
อืมเพราะว่าของทุกอย่างพี่ทำเองหมดเราต้องใส่ใจของเราใช่ไหมล่ะพวกผักผักบุ้งพี่พี่ผักบุ้งอย่างกรอบ
อืม ค่ะ
ถั่วงอกพี่ก็ต้องโอ้อย่างดีเลย
ค่ะ
เอาที่ร่อนเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ได้แช่น้ำยงน้ำยาอะไร
สังเกตนิดนึงนะน้องนิดเราไปร้านไหนจะต้องมีคำว่าใส่ใจใช่ไหมทุกทุกร้านจะพูดว่า
อ่าใช่ พี่ต้องใส่ใจของของพี่ไง
ที่ ที่ ที่อ่าที่ทำนี่ก็คือมีความใส่ใจในใน
อ่าใช่ เอ่อต้องต้องใส่ใจพี่ต้องดูทุกอย่างลูกชิ้นพี่ก็ต้องชิมดูทุกอย่างเพราะว่าถ้าเกิดมันมีกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันมันดูแลยากไงลูกชิ้นเนี่ย
เอง ใช่ใช่ค่ะ
เออ ดูแลยากเออมันมีกลิ่นไงต้องพวกนี้มันจะแบบเสียหายง่ายมากอ่ะ
จะมีกลิ่นอะไรด้วยง่ายกว่า ค่ะ
ต้องแบบอย่างดีอะต้องชิมทุกอย่างเปิดร้านมาก็ต้องเออชิมลูกชิ้นนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ค่ะ
ปลาหมึกพี่ก็อย่างดีปลาหมึกพี่ก็จะกรอบจะอย่างกรอบอย่างหนาไม่เหนียวเป็นหนังกระติกอ่ะ
ค่ะ ไม่เห็นไม่ได้
<laughs> อ่าของพี่แบบ
ไม่ปลาหมึกไม่ต้องเคี้ยวนานนะคุณผู้ชม
อ่า นะของพี่แบบทำ
สำหรับคนชอบทานเย็นตาโฟใช่ไหมพี่
ใช่ แต่แต่ว่าของพี่คือพี่ไม่มีเลือดเท่านั้นเองเลือดกับอะไรเท่านั้นเพราะว่า
ทำไมเราถึงไม่ใส่เลือด
เออเพราะว่าลูกชิ้นพี่มันเยอะแล้วไง
อ๋อแล้วใส่เลือดมันก็จะดูอลังการเหลือเกินใช่ไหม
ใช่ไหม มันจะ อลังอลังการมากคือพี่จะขายราคานี้ไม่ได้แล้วพี่ก็ต้องปรับราคาใหม่ใช่ไหมซึ่งราคาพื้นฐานพี่ก็พวกเย็นตาโฟพี่ตอนนี้คือสามห้า
ค่ะพี่
ถ้าพี่จะใส่ขนาดนั้นมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็จะต้องเยอะขึ้นอ่ะราคาก็ต้องขึ้นใช่ไหมพี่ก็ต้องปรับตัวความจำเป็นน้อยลงใช่ไหม
ค่ะ
ชิ้นพี่มันหลากหลายแล้วไงแต่ถ้าพี่ไม่มีลูกชิ้นแคะเนี่ยพี่ก็ต้องใช้เลือดหรือใช้อะไรแทนไปใช่ไหมล่ะของพี่คือดัดแปลงมาจากตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นซอสเย็นตาโฟ
หาต้มยำ
กระเทียมเจียวถั่วป่น
เทียมเจียว เส้นหมี่พี่ทำเองหมด
น้ำพริกเผา
ใช่
ทุกอย่างพี่เจี๊ยบลงมือทำเองนะคะ
เออพี่ทำเอง
คือทุกอย่างเนี่ยต้องใส่ใจอย่างที่บอกใส่ใจทุกอย่างอะค่ะแล้วอีกนิดนึงพี่ในส่วนของน้ำซุปอะพี่เจี๊ยบทำยังไงถึงได้แบบใสแล้วก็
ใช่ อ๋อพี่ก็จะดูว่าเอ่อน้ำเดือดนะใส่กระดูกแล้วพี่ก็ตักออกแล้วพี่ก็จะไม่แบบว่าไม่ให้ไฟไปแรงอยู่ตรงนั้นถ้าไฟแรงอยู่น้ำซุปอะมันจะทำให้น้ำข้น
ที่ จ้ะ
น้ำขุ่น
อ่าน้ำมันจะขุ่นถ้ามันมีไฟ
เตาเราจะมาอยู่ข้างน้ำลวกอย่างเดียว
เตาเตาเราเตาเราจะเลื่อนได้
นั่นแน
เลื่อนเลื่อนให้มาอยู่แต่ช่องน้ำ
่
น้ำลวกไงเออจะมาอยู่แต่น้ำลวก
น้ำลวกใช่ไหม เออ
เห็นว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แบบถ้าถ้าเราใส่ใจเห็นไหมคะแค่แค่เรื่องของการตั้งน้ำนะน้องนิดเนาะ
เดี๋ยว อ่า อ่า ใช่
ยังต้องแบบเลือกว่าถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ฝั่งน้ำซุปมันจะทำให้น้ำซุปข้น
อืมน้ำซุปมันจะข้นมันจะเดือดตลอด
มันดันขึ้นมาก็ไม่
อืม
เวลา
ขุ่นไง
เออเห็นไหมใส่ใส่ใจไม่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ยังต้องใส่ใจอ่ะ
ใช่ไหม ต้องดูแลหน่อย จะได้ใสจะได้ดู
คือของพี่อ่ะอย่างหนึ่งคือเวลาพี่ตักอ่ะพี่จะไม่ไปโดนกระดูกเลยเวลาลูกค้าเขาชอบบอกว่าขอกระดูกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
จะได้น่าทานไง
ค่ะ
ร้านอื่นก็ตักได้แต่พี่พี่ไม่ตักเพราะพี่ไม่ชอบให้น้ำมันขุ่น
อื
เนี่ย
ก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะพี่เนาะเมนูเด็ดๆของที่ร้านนะคะที่ลูกค้าชอบสั่งรับประทานเยอะที่สุดเลย
อืม อ่า ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเย็นตาโฟต้มยำอ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะ เย็นตาโฟต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
แต่คือจริงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าก็กินหลากหลายอยู่แล้วแต่เด่นๆหลักๆเลยนะก็คือเย็นตาโฟแล้วก็ต้มยำ
แล้วที่ ที่ร้านก็จะมีอะไรบ้างนะพี่
อ่า
เย็นตาโฟ
อ่า
เย็นตาโฟต้มยำ
อ่าอ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อะไรอีกนะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อ่าลูกชิ้นแคะลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบหลากหลายที่ที่มีให้เลือก
มีเส้นหมี่กับเซี่ยงไฮ้ได้ไหมคะ
มีอ่ามีมีได้
อืมสำหรับคน
พี่พี่มีเส้นเก้าเส้น
เก้าเส้นเก้าเส้นนะคะคุณผู้ชมหลากหลายมากเลย
ใช่ เส้นเซี่ยงไฮ้เส้นหมี่อะไรของพี่มีหมดเลย
เก้าชนิดนะคะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะคุณผู้ชมจะไม่จำเจว่าแค่เป็นเส้นเล็กเส้นบะหมี่เส้นใหญ่
ใช่ ใช่ อ่า
มีถึงเก้าเส้นค่ะคุณผู้ชมมา
ใช่เกี๊ยมอี อ่าเซี่ยงไฮ้ อ่าเส้นมาม่าพี่ก็มี
นั่นแน่ <laughs> ก็เป็นการประยุกต์นำมาใช้ได้ใช่ไหมพี่เพราะงั้นนะคุณผู้ชมมาที่ร้านนะคะคุณผู้ชมต้องลองมาชิมดูนะคะว่าที่ร้านเขาเก้าเส้นที่ว่าเนี่ยมีเส้นอะไรบ้างจะได้รู้ด้วยตัวเองวันนี้เราสองคนก็เริ่มจะหิวแล้วค่ะพี่เจี๊ยบพี่ดำค่ะ
เออนั่นแหละ พี่มีเก้าเส้นเออใช่ อ่า อ่าอ่า
ขอดูหน้าตาของอาหาร
อ่าอยากทานอะไรสั่งเอาเลย
คุณผู้ชมก็น่าจะหิว
ก็
นั่นแหละค่ะ
อ่า อ่าเลยอ่ะอยากกินอะไรเส้นอะไร
ไม่ว่าจะ
เส้นอะไร
เออ
เส้นอะไร
เส้นอ่าเส้น
เส้นต้มยำเหรอ
อ่าเส้นต้มยำ
งั้นน้องอ้อยเอาเย็นตาโฟต้มยำค่ะ
อ่า อ่าเส้นอะไรคะ
เส้นเซี่ยงไฮ้พี่
อ่าเส้นไฮโฟยำนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะคะคุณผู้ชมว่าหน้าตาของอาหารที่เราสองคนสั่งมารับประทาน
อ่า
เป็นหน้าตายังไง
อ่า
คู่ค่ะ
Ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like,
Ah, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Ow.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt, cause right now I'm up in her stunting. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not, I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's fifty dollars for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple
ได้ยินเสียงดนตรีแว่วๆมาว่าเพราะอ่ะ นอกจากอาหารที่ร้านนี่จะอร่อยแล้วนะยังมีเสียงมีเครื่องดน มีมีเรียกอะไรนะดนตรีบรรเลงให้ฟังเพราะๆมาประจำทุกวันนะคะคุณผู้ชมที่จะแบบสนใจจะทำทานก็มาทานได้ที่คุณป้าที่เขาเคยมาร้องเพลงให้เราฟังเพราะๆนะพี่เนาะ
มีก๋วยจั๊บด้วยใช่ไหมคะ ก๋วยจั๊บก็ธรรมดา ไม่รู้ไม่รู้
นี่เลย นี่นะคะคุณผู้ชม ของอ้อยเป็น
อันนี้
เซี่ยงไฮ้โฟต้มยำค่ะน้องนี่เป็นอะไรเอ่ย
วุ้นเส้นต้มยำค่ะ
อืมขอชิมหน่อยนะคะ ชิมได้ไหมคะพี่
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
เคี้ยวก่อนเลย อืม เคี้ยวกรอบมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะคุณผู้ชม ได้เลย
มันจะเป็นโอยำมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวาน
กินน้ำซุปก่อนนะคะนี่เลยค่ะ
ครบรสค่ะ
ต้มร้อนใช่ปะ อืมน้ำซอสน้ำน้ำน้ำเรียกอะไรนะน้ำซอส
อ่า
เย็นตาโฟพี่มันหอมกลิ่นไอเนี่ย
อ่า อ่า
ค่ะ
เต้าหู้ยี้สำหรับเย็นตาโฟต้มยำชามนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องใส่น้ำปลาน้ำตาลเพราะมันอร่อยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้อันนี้เกี๊ยวกุ้งนะคะ
ชิ้นใหญ่มาก
ปลาเส้นค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่เลย กินมันหลายอย่างแล้วในนี้มันเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมทานกันไม่หมดเลยแม้แต่แป๊บเดียว
ค่ะ พี่เขาไม่ห่วงเครื่อง
ใช่
อ่า
ต้องมาชิม
คุณผู้ชมต้องลองมาทานเองใช่ไหมอย่างที่เราสองคนพูดบอกแล้วต้องลองมาทานเองว่ารสชาติเป็นยังไงถูกปากคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหนแล้วที่นี่นะคะเขาแบบมีให้เลือกหลากหลายแล้วคุณผู้ชมก็ยังจะสั่งได้ว่าอันไหนที่คุณผู้ชมไม่อยากได้อันไหนที่
ค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมอยากได้หรือจะเพิ่มตรงไหนอะไรเงี้ยเราสามารถสั่งได้
เปิดตอนเที่ยงค่ะแล้วก็ปิดประมาณประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
อ่าจนตั้งแต่เที่ยงเที่ยงวันถึงสี่ทุ่มครึ่ง
เปิดทุกวันหรือยังไงคะ
อ่าก็พี่ก็เปิดทุกวันถ้าไม่ได้มีธุระอะไรแต่ว่าพี่จะสองอาทิตย์หยุดทีนึงจะหยุดหลายอาทิตย์ก็ไม่ได้ทุกวันนะจะหยุดสองอาทิตย์ทีนึง
ค่ะ
เพราะว่าแบบถ้าพี่เขาลงมาเงี้ยพี่ก็
ค่ะเป็นเป็นธุรกิจในครอบครัวใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ยังคุณภาพเขาก็ใส่ใจมากเพราะว่าไม่ได้มีลูกน้องมาช่วยทำก็สามารถควบคุมคุณภาพ
ใช่
อ่า
การผลิตได้ว่ามันได้มาตรฐานอย่างที่เราทำกันเองใน
ค่ะ
อ่า
ครอบครัว
ใช่
แล้วทีนี้อีกนิดนึงอยากจะทราบเรื่องถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะแวะมาชมมาชิมอาหารที่ร้านพี่ดำจะมายังไงคะ
ใส่น้ำนิดนึง
ก็จากไหน
สี่แยกบางพลู
แยกบางปูถ้ามาทางอ่ามาทางแครายก็พอถึงบางบัวทองก็เลี้ยวขวา
สี่แยกบางพลูค่ะ
เข้ามาเข้ามาถึงบางพอถึงปั๊มเอสโซก็มาห้าสิบเมตรก็ถึงแบงก์กสิกรก็อยู่ข้างแบงก์กสิกร
ค่ะพี่ ค่ะแล้วถ้าเรามาจากทางบางบัวทองล่ะคะพี่ดำ
ก็ออกมาจากบางบัวทองก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆผ่านชลดาผ่านอะไรมามาถึงแบงก์กสิกร
ค่ะ ค่ะ
สังเกตง่าย
สังเกตง่ายๆนะคะคุณผู้ชมมีสัญลักษณ์ของแบงก์กสิกรค่ะตรงนี้
ครับ
เพราะเราจะอยู่ติดติดติดแบงก์ไง
ไม่ต้องคิดไกลเลย ค่ะ
หลังติดแบงก์
หลังติดแบงก์ค่ะพี่เขาบอก แสดงว่าเขาเอาตังค์ฝากบ่อยๆค่ะคุณผู้ชมหลังเขาติดแบงก์เลย
ใช่ค่ะขายดีแล้วก็
ขายดีใช่
เอา เข้าธนาคารเลย
ทีนี้อยากให้พี่ดำฝากสามคำพี่เป็นพี่เจี๊ยบก็ได้พี่เจี๊ยบเนาะพี่เจี๊ยบฝากสามคำเด็ดๆของที่ร้านนะคะ
ก็เอ่ออร่อยไม่รู้อิ่มค่ะ
น่าแน่
นี่ไง
ร้านพี่อร่อยไม่รู้อิ่มลองชิมจะติดใจ
นี
นี่่
นะคะ
อร่อยไม่รู้อิ่มนะคุณผู้ชม
ลองชิมจะติดใจ
อืม
ใช่
ต้องลองมาชิมดูค่ะ
อร่อยไม่รู้อิ่มลองชิมจะติดใจ
นั่นแหละ
นอกจากนั้นร้านนี้ยังมีน้ำน้ำที่เราต้มแล้วอร่อยลูกค้าติดใจนะ
ค่ะมีน้ำอะไรบ้างพี่ค่ะ
น้ำลำไย
ลำไย
ชาดำเย็นโอเลี้ยงที่ลูกค้าจะติดใจน้ำของพี่
ค่ะ ค่ะก็คือทำเองทุกอย่าง
อ่าพี่ทำเองทุกอย่าง
ลำไยชาดำเย็นโอเลี้ยงทำเองค่ะคุณผู้ชม
ใช่ อ๋อทำเองทุกอย่าง
นอกจากจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีน้ำ
อ่า
อร่อยอร่อยให้เรา
น้ำข้าวต้มอีก
ใช่ น้ำที่พี่ทำเองใช่
ใช่
ลูกค้าจะติดใจน้ำลำไยพี่มาก
ค่ะอร่อยค่ะพี่หนู
ใช่
confirm อันนี้หนูมากินประจำเลย
<laughs> เออว่าพี่ทำอยู่
ใส่ถุงใส่ถุงหิ้วไปตามรถค่ะอ๋อหิ้วตามรถพี่เจี๊ยบค่ะคือเราเปิดช่วงกลางวันถ้าสมมติว่ามีลูกค้าที่แบบสนใจจะโทรมาสั่ง
<laughs> ค่ะ อ่า
ที่ร้านพี่เจี๊ยบแล้วก็มารับเองหรือให้ไปส่งเนี้ยได้ไหมพี่
อ๋อถ้าถ้ามารับเองอะได้แต่ถ้าไปส่งอะพี่ไม่มีคนส่ง
แต่ทีนี้มีเบอร์ติดต่อได้ไหมคะจะได้
แต่ว่าโทรสั่งก่อนได้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าได้มีเบอร์เบอร์ฟรีค่ะ
เบอร์อะไรคะพี่เจี๊ยบค่ะ
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
เก้าศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่งสองห้าศูนย์ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าช่วงกลางวันนะคะก็โทรมาสั่งได้ที่ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดค่ะ
หนึ่งสองห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งสองห้าศูนย์เบอร์อยู่ข้างล่างนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะทานกลางวันอยากจะทาน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยอร่อยเนาะก็โทรมาสั่งได้ที่พี่เจี๊ยบกับพี่ดำนะคะพร้อมให้บริการตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะคุณผู้ชมถึงสี่ทุ่มครึ่งสำหรับลูกค้าที่ตอนเย็นๆเดินมาทานแถวนี้เดินผ่านผ่านมาทานมาไม่รู้ว่าจะทานอะไรก็แวะเข้ามาที่ที่ร้านนี้นะคะลองชิมดูนะคะอย่าเชื่อที่เราสองคนบอกต้องลองมาชิมเองแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าความอร่อยในบางบัวทองเนี่ย
อ่า
อร่อยแค่ไหน
แต่ว่ามานั่งกินที่ร้านก็ได้ลิ้มรสแบบบรรยากาศเนาะ
รสชาติบรรยากาศ ได้ฟังเพลงด้วยเห็นไหม
ใช่
เห็นไหมพี่ก็เลยอารมณ์ดีเพราะเขาฟังเพลงทุกวัน สุดท้ายแล้วน้องนิดจะให้พี่เจี๊ยบเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ
ค่ะ
มาทานอาหารที่ร้านพี่เจี๊ยบ
ได้
นิดนึง
ค่ะ ก็เออมาลองกิน อ่าเย็นตาโฟ ต้มยำดูนะคะรสแซ่บค่ะโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้
ต้อง
อ่าถ้าถ้าชอบจัดก็เติมเติมอีกนิดนึงแล้วแต่ลูกค้าจะแบบชอบแบบไหนจะเค็มนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ได้ทำเค็มไงก็แล้วแต่จะเติมแต่ชอบเผ็ดอะไรก็เติมได้ ที่แนะนำของเราก็จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำ ต้มยำสุกเอ่อเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้หรือมาม่าเย็นตาโฟต้มยำก็อร่อย ค่ะ นะคะ ค่ะ
พี่เจี๊ยบคะในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยค่ะวัตถุดิบพวกเนี้ยพี่เจี๊ยบทำเองเพราะตอนแรกพี่เจี๊ยบบอกทำเองอันนี้ก็คือเราคั่วเองทุกวันใช่ไหมคะพี่
ก็วันเว้นวัน
โอ้วันเว้นวันอ๋อ
อ่า วันเว้นวัน
แสดงว่า
สงสัยจะเผ็ดมาก
ขายดี
ใช่
เผ็ดเผ็ดมาก
เพราะของพี่เผ็ดจากจากพี่แต่ว่าลูกค้าที่ว่า ชอบกินเผ็ดอ่ะก็คือแบบชอบอ่ะแต่ว่าก็คือเติมน้อยลงนะเพราะมันเผ็ด
เพราะมันเผ็ด
เออ
ใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า
ใช่ใส่เยอะไม่
ใช่
มันเผ็ดกับ
ได้มันเผ็ด
เพราะพี่เจี๊ยบเขา
อ่าอ่าพริกพี่เป็นเกรดดีแบบ
คั่วเองค่ะมันก็จะหอม
เครื่องปรุง
ก็เป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่าเรารับประทานอาหารที่นอกจากคุณภาพดีแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมตัวเครื่องปรุงเครื่องปรุงแต่งของก๋วยเตี๋ยวชามนี้ก็ยัง การันตีโดยพี่เจี๊ยบเหมือนกันค่ะว่าผ่านการ คัดสรรเนาะจากพี่เจี๊ยบนะคะ
เพราะว่า ของของทุกอย่างที่พี่ทำคือพี่ต้องกินเองด้วยพี่ก็ต้องทำอย่างดีใช่ป่ะล่ะอืม
อ่านี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะใช่ใช่พี่
พี่ก็ต้องทำอย่างดีเพราะว่าเราต้อง กินเหมือนกันใช่ป่ะล่ะ
ของเขาของเรา
ของเขาของเราไง
กินเหมือนกัน
ใช่
สุขภาพดีอารมณ์ดีใช่ไหมขายด้วยอารมณ์ดีใช่ไหมคะ
<laughs>
สุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะขับรถผ่านไปผ่านมาที่หน้าบริเวณ หมู่บ้านลภาวันหนึ่งติดกับแบงก์กสิกร
ใช่
อย่าลืมแวะมาชิมอาหารก๋วยเตี๋ยวปลาแสงเทียนที่ร้านพี่เจี๊ยบกับพี่ดำแห่งนี้กันนะคะ
ใช่ ลูกชิ้นพี่ก็อร่อยลูกชิ้นพี่หลากหลาย
เห็นไหมคะพี่เจี๊ยบยัง
<laughs>
confirm อยู่เลยว่าอาหารพี่เจี๊ยบอร่อยจริง
ใช่ อืมลูกชิ้นพี่อร่อยทุกตัว
นี่เขา confirm อร่อย
ๆ
จริง
พี่เจี๊ยบ
จริง
อ่า
confirm confirm ค่ะคุณผู้ชม
แหมถ้าพี่ไม่อร่อยจริงพี่ขายมาสิบหกปีแล้วนะ
ๆใช่แล
อ่
ใช่
้ว
า <laughs>
แล้วเป็นการการันตีพี่เขาอย่างหนึ่งว่าอยู่อยู่มานานโดยที่แบบ
ใช่ อืม
เอ่อลูกค้าก็ยัง
ค้าพี่ก็เหมือนเดิมใช่แต่ว่าบางครั้งอาจจะไอ้นี่ไปหน่อยเพราะมันไม่มีที่จอดรถ
แวะเวียนมาอุดหนุนไม่เสื่อมคลาย ค่ะใช่ลำบากนิดนึงตรงที่
ค่ะ
อืมลำบาก
ไม่มีที่จอดรถตรงนี้
ใช่ไม่มีที่จอดรถลูกค้าพี่จะบ่นนิดนึงว่าถ้าวันไหนมาเจอกันทีว่าเออเขาได้ที่จอดรถนะเพราะว่ามันจะแบบเออลูกค้าก็เยอะมากวันนั้น ถ้าเกิดวันไหนเขาไม่มีที่จอดรถเขาก็เลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ลูกค้าพี่คือไม่หายไปไหน แต่ว่าบางครั้งจะแบบ เลยไปเลยแบบไม่มีที่จอดบ้างนู่นนี่เพราะว่าพี่ พี่เคยเขาเคยเขาส่วนมากจะขอเบอร์แล้วโทรมาสั่ง
จ้ะ
แล้วก็มาแวะเอาอย่างเงี้ย
พี่รู้
สนใจก็โทรมาได้สั่งแล้วก็แวะเอาอะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ Delivery เหมือนแม็กเลยค่ะคุณผู้ชมขับเข้ามาปั๊บสั่งแล้วก็มาวนกลับมารับอีกรอบหนึ่ง
เหมือนเหมือนเหมือน ขี่รถขี่รถมาเนาะขับรถมาแล้ว
อืม
ใช่
ไม่มีที่จอดรถโทร
ใช่
โทรสั่งเลย
สั่งเลย
โทรสั่งพี่แล้วก็มาถึงก็บีบแกแล้วก็รับเลย
ค่ะ
ใช่
เห็นไหมคะ
อย่างเงี้ยอ่าพี่ก็รับสั่งแบบนั้นเหมือนกัน
อืมเหมือน Delivery
เออ
เหมือน Delivery แบบบริษัทใหญ่ๆแล้วนี่นะขับเข้ามาโทรสั่งปึ้งแล้วเดี๋ยวขับกลับมารับอีกรอบห่นึ่งเหมือนเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> อ่า อ่า ใช ถ้าสนใจก็โทรสั่งพี่ได้เลยเพราะว่าบางทีมันมาแล้วมันมีที่จอดรถไง
ค่ะ
เออก็จะลำบาก
ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เออใช่
นี้เรารู้แล้วแหละว่าร้านพี่เขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพยายามเนาะความพยายามที่จะ ดำเนินธุรกิจของเราเองแบบคือมันจะมันเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคนเรานะคะคุณผู้ชมถ้ามีความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นค่ะสิบหกปีนี่เป็นการการันตีถึงความสำเร็จของพี่เขาสองคนที่พยายาม
ใช่
ต่อสู้แล้วก็สร้างร้านก๋วยเตี๋ยวแสงเทียนแห่งนี้มาด้วยกันนะคะ สุดท้ายแล้วน้องนิดอ่าจะให้พี่เจี๊ยบเชิญชวน
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ มาทานอาหารที่ร้านพี่เจี๊ยบนิดนึง
ได้ ค่ะ อ่า เอ่อมาลองกินอ่าเย็นตาโฟ ต้มยำดูนะคะรสแซ่บค่ะโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้อ่าถ้าถ้าชอบจัดก็เติมเติมอีกนิดนึงแล้วแต่ลูกค้าจะแบบชอบแบบไหนจะเค็มนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ได้ทำเค็มไงก็แล้วแต่จะเติมแต่คิดว่าเผ็ดไหมก็เติมได้ ที่แนะนำของเราก็เป็นเย็นตาโฟต้มยำ ต้มยำสุดอ่าเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้หรือมาม่าเย็นตาโฟต้มยำก็อร่อย ค่ะ นะคะ
อีกนิดนึงพี่น้อยลืมถามไปนี่เลยพริกป่นเนี่ย
เกี๊ยวเท่าไหร่
ตัวเองปะคะ
คั่วเองจ้ะเผ็ดเกี๊ยวแห้งไม่มีเกี๊ยวไม่มี
เห็นไหม เผ็ด
เผ็ดหอม ใช่เผ็ดเราหอมไง
ค่ะ
เออ
ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ใช่
นี้เรารู้แล้วแหละว่าร้านพี่เขาเนี่ยเราเองแบบคือมันมันเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคนเรานะคะคุณผู้ชมถ้ามีความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นค่ะสิบหกปีนี่เป็นการการันตีถึงความสำเร็จของพี่เขาสองคนที่พยายาม
ใช่
ต่อสู้แล้วก็สร้างร้านก๋วยเตี๋ยวแสงเทียนลูกชิ้นด้วยกันนะคะ ยอดค่ะตบมือ
ใช่
เยี่ยม
เยี่ยมค่ะ
ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นน้องนิดเราจะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจะดีของเราก่อนค่ะที่ตะเวนชิมอาหารอร่อยๆมา พาคุณผู้ชมมา
บอกต่อ
มาบอกต่อเออกับคุณผู้ชมค่ะ แล้วใครอีกคะน้องนิด
วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
นี่เล ยซื้อรถจักรยานยนต์ห้างใดนึกถึงวีวิศวะ
นึกถึงวีวิศวะค่ะ แล้วก็
และก็
Racing Boy ค่ะ
ใช่แล้ว สร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่นะคะ ต้องแม็กรถจักรยานยนต์ Racing Boy ค่ะ
และ
นี่เลย
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ
วางน้ำทิพย์ค่ะ น้ำดื่มสะอาดมั่นใจน้ำดื่มวางน้ำทิพย์นะคะ แล้วก็ใครคะ
แล้วก็ วิศวะโรงรับจำนำค่ะ
ถูกต้องค่ะ ให้ราคาถูกดอกเบี้ยต่ำต้องวิศวะโรงรับจำนำค่ะคุณผู้ชมคะครั้งนี้เราสี่คนขอลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ทาง
เฟซบุ๊กค่ะพี่อ้อย
ตามไปดูกับเวอร์ไวค่ะ แล้วนี่เลยอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ตามไปดูกับเวอร์ไวแล้วก็ออกอากาศทุกวันเวลากี่โมงนะคะน้องนิด
ค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาค่ะและ
ค่ะ
รีรัน
rerun เวลา สิบโมงเช้า
ค่ะ
ในวันถัดไปค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะคะ ว่าครั้งหน้าพี่อ้อยกับน้องนิดจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารที่ร้านไหนแล้วก็อร่อยแค่ไหนแล้วอาหารข้างหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะคุณผู้ชม วันนี้เรา
เดี๋ยว สี่คนค่ะ
สี่คน ลาไปก่อนนะคะ จะได้ไปทานอาหารอร่อยๆสักทีค่ะ
แล้ว
ไปละค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณแนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคณิษฐาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่อยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ
อยู่ตรงซอยกรมที่ดินนะคะ
โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
มาทานอาหารที่นี่
ค่ะ
ก่อนกลับบ้านหรือว่า
ก่อนกลับบ้าน
ออกจากบ้านมาทานพี่อ๋อก่อนกลับบ้าน
บ้าน
ชอบตรงไหนของที่ร้านพี่เจี๊ยบอะคะพี่
ชอบลูกชิ้นปลาอยู่แล้วค่ะ
ลูกชิ้นปลา แล้วแล้วที่ชอบสั่งทานเป็นพิเศษคืออะไรคะพี่
ก็รวมๆกันค่ะส่วนมาก
หลายประเภทแล้วแต่ว่าวันไหนอยากทานอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นอยากจะเชิญชวนให้พี่เชิญชวนนิดนึงว่าให้ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนาะ เข้ามาทานลูกชิ้นที่ก๋วยเตี๋ยวปลาที่ร้านพี่เจี๊ยบหน่อยค่ะ
ก็ จ้าก็อยู่แถวนี้ก็แวะมาได้ลูกชิ้นปลาเจ้านี้ สุดยอด
อร่อยฮะอร่อยพี่อร่อย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
ชื่อหมูครับ
พี่หมูนะคะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าคะพี่หมูคะ
บางบัวทองครับนาทียมราช
โอ้ไกลเหมือนกันเนาะแล้วมาทานที่ร้านพี่เจี๊ยบบ่อยไหมคะ
ประจำ
ประจำค่ะ confirm ว่าของเขาอร่อยค่ะคุณผู้ชมนานแค่ไหนแล้วคะพี่หมูที่ทานที่ร้านพี่เจี๊ยบมา
หลายปี
ปีด้วยนะคะด้วยแล้วชอบตรงไหนของที่ร้านพี่เจี๊ยบอะคะพี่หมูคะ
เป็นน้ำซุป
น้ำซุป
ซุปเขารสกลมกล่อมแล้วก็พวกลูกชิ้นอะไรก็ไม่คาว
แล้วเมนูที่พี่หมูชอบทานที่ร้านพี่เจี๊ยบเป็นอะไรคะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเย็นตาโฟเพราะเพราะว่าซอสทำเองใช่ไหมคะ
อร่อย
อร่อยคุณผู้ชมคะก็เป็นการตอบรับเป็นเสียงที่ยืนยันได้นะน้องนิดว่าที่ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านพี่เจี๊ยบอร่อยค่ะพี่หมูทาน
What, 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 what,
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะเลซิ่งบอยอะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
ครั้งหน้าเตรียมตามไปดูกับเวิล์ดวาย ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมผัดไทยหอยทอด ว่าจะอร่อยขนาดไหน พลาดไม่ได้นะครับ
Rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, except my gator shoes, those are green, draped in a leopard mink, girl standing next to me, probably should have washed this, smells like R. Kelly sheets. But shit, it was ninety-nine cents. I get copping it, washing it, about to go and get some compliments, passing up on those moccasins someone else has been walking in, bummy and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money, and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style, I'ma take your grandpa style. No, for real, ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers, Dookie brown leather jacket that I found, dig it. They had a broken keyboard, I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket, then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace.